มาขี่เรือบินรอบเรินเท Narathiwat จ้า ตอนนี้เดินเข้าเกตแล้ว บอกเลยว่ากึนามบินสุวรรณภูมินี่ใหญ่จริงๆ เดินจนเมื่อยขา แต่ว่าก็ควิน เบออีกนึงก็จิได้รอบเรินแล้ว วันนี้ตูนโชคดี ได้นั่งติดหน้าต่างลู นั่งเรือบินรอบเรินนี่ว่าเร็วแล้ว แต่ว่าใจเราเร็วกว่าเสียแล้วแหละ มาเต๊อะ จิบินแล้วเด้ ให้กำลังใจตัวเอง โซโซ หาโรยแม่ สูแลวิวก่อนแส ฟ้าใส อากาศเป็นใจ ได้แรงออก แค่ถึงนาราแล้ว เห็นทั้งท้องฟ้า เห็นทั้งทะเล ทั้งภูเขา ทั้งแผ่นดินใหญ่ แลวิวเรินเราก่อนแส งามจริงๆ สูเอ้ย ถึงแล้ว กึนามบิน Narathiwat จ้า พุทโธ ธัมโม สังโฆ แดดแรงจะวาด ค่อยๆ ย่างลงกึได ถึงจิร้อนก็หายห่วง เพราะว่าเขายังกลอดให้หยิบมากางเองได้ ตูนได้กลอดสีแดงมาแล้วก็เดินกางงามๆ งามละแหวะ อีอี ลมแรงหล่าว หัวบานทีเดียว อุตส่าห์ได้มางามๆ หัวพังหมด อย่ามันอย่าเต๊อะ แคบๆ เดินข่าว ถึงตัวอาคารเรียบร้อย พาสูเดินทางมาถึง Narathiwat แล้วเด้